สาเหตุเดียวเท่านั้นที่ทำให้เกิดสิวอักเสบ สิวอุดตัน สิวเรื้อรัง เป็นไปให้หาย หมอฟันธง จากประสบการณ์ในการดูแลคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องสิว ไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบ สิวอุดตัน หรือสิวเรื้อรังที่เป็นไปให้หาย เราพบว่าสาเหตุเดียวก็คือเกิดจากการที่ท่อไขมันผิดปกติ กระบวนการในการเกิดสิวอักเสบ มีกระบวนการที่เกิดขึ้นได้ดังนี้ ดูรูปแรกกันนะครับ รูปนี้เป็นรูปของท่อไขมันที่ประกอบไปด้วยต่อมขน ต่อมไขมัน และก็ชั้นผิว เราพบว่ารูปแรกเป็นรูปของคนที่มีสุขภาพผิวดี เราจะเห็นว่าถ้าจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นได้ยังไง เราพบว่าตรงท่อไขมันนี่เองจะเป็นตัวที่ผลิตไขมันออกมาเพื่อให้เกิดความชุ่มชื้นกับผิว ไม่ให้ผิวแห้ง ไม่ให้เกิดอาการคัน หรือไม่ให้เกิดริ้วรอย ส่วนปริมาณไขมันที่ผลิตออกมามากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับอายุสภาพผิวขึ้นอยู่กับปัญหาของฮอร์โมนเพศของแต่ละคน ในคนที่มีอายุน้อย หรือในคนที่มีฮอร์โมนเพศชายสูง เราจะพบว่าต่อมไขมันตรงนี้จะผลิตไขมันมากกว่าปกติ ทำให้ผิวหน้าของเขานั้นมันมากกว่าคนอื่น แม้ว่าผิวหน้าจะปกติ แต่ก็มีความแตกต่างกันในเรื่องของสภาพผิว ว่าจะเป็นผิวมันมาก ผิวมันปกติ หรือผิวแห้ง ก็เกิดจากกระบวนการของการผลิตไขมันที่ต่อมไขมันนี่เองครับตัวท่อไขมันที่เป็นตัวที่ระบายไขมันที่ผลิตออกมานี้ ถ้าเกิดการอุดตันจากสาเหตุต่างๆ เช่น อาจจะอุดตันจากการเกิดมีสิ่งสกปรกอุดตันรูขุมขน อาจจะเกิดจากการไปบีบไปกดสิวบ่อยๆ ทำให้ท่อไขมันหรือท่อระบายไขมันเนี่ยระบายไขมันออกมาได้ไม่สะดวก ก็จะเกิดปัญหาได้ดังนี้นะครับ ส่วนรูปที่สองเนี่ยถ้าไขมันที่อุดตันออกมาเนี่ยมันอุดอยู่บริเวณรูของรูขุมขนและทำให้รูขุมขนนั้นเปิด ตัวไขมันเนี่ยมันจะออกซิไดซ์กับออกซิเจน เมื่อไขมันพวกนี้เกิดการออกซิไดซ์ก็จะเกิดกลายเป็นจุดดำขึ้นมา ซึ่งเราเรียกว่าสิวหัวดำหรือ open comedone ส่วนรูปที่สามนะครับก็เป็นการอุดตันของไขมันเช่นกัน แต่เป็นการอุดตันที่ไม่มากมายนัก หรือเป็นการอุดตันที่ไขมันตัวนั้นไม่ได้ดันรูขุมขนให้เปิด ก็จะเกิดเป็นลักษณะของสิวหัวปิดที่เรียกว่า closed comedone บางคนก็เรียกว่าสิวหัวขาวที่เรารู้จักกัน ส่วนรูปที่สี่นะครับดูให้ดีๆนะครับว่าแตกต่างจากรูปที่สามยังไง รูปที่สามเราจะพบว่าไขมันที่อุดตันจะอุดตันทำให้เกิดสิวหัวปิดหรือสิวหัวขาว แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีแบคทีเรียหรือเชื้อสิวเข้ามา จากการที่ว่าเราทำความสะอาดผิวหน้าไม่เพียงพอ พวกนี้ก็จะเกิดการอักเสบขึ้นมา ก็เกิดจากการที่สิวหัวดำนั้นติดเชื้อแบคทีเรีย และทำให้เกิดสิวอักเสบ ทีนี้มาดูรูปที่ห้าถ้าการอักเสบนั้นไม่ได้รับการรักษาหรือเกิดการอุดตันมากๆ ก็อาจจะกลายเป็นสิวที่เม็ดใหญ่ขึ้นที่เราเรียกว่าสิวหัวช้าง ซึ่งสิวหัวช้างนี่เองเป็นสิวที่มักจะทำให้เกิดแผลเป็นหรือรอยหลุมในที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่าสาเหตุเดียวเท่านั้นจริงๆที่ทำให้เกิดสิวหลากหลายประเภท แล้วตามมาด้วยรอยหลุมก็คือการอุดตันของท่อไขมันไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุไหน การแก้ไขปัญหาสิวอักเสบ สิวเรื้อรัง เป็นเป็นหายหาย เราต้องพยายามอย่าให้ท่อไขมันเกิดการอุดตันไม่ว่าจากสาเหตุใดๆ ส่วนคนที่ชอบไปกดสิว บีบสิวที่เกิดจากสิวอุดตัน ท่านรู้ไหมว่าท่านไปทำลายท่อไขมันให้อักเสบมากขึ้น การแก้ไขง่ายนิดเดียว ท่านต้องแก้ไขปัญหาการระบายของท่อไขมันให้เป็นปกติ ต้องพยายามหลีกเลี่ยงการกดหรือบีบสิว ซึ่งปัจจุบันเราพบว่าการล้างท่อไขมันให้ท่อไขมันระบายออกได้ดี มีวิธีทางเดียวก็คือการทำเลเซอร์ ซึ่งเลเซอร์ที่เรานิยมใช้ก็คือ finescan เลเซอร์ หนึ่งห้าห้าศูนย์ เพราะได้ผลดีปลอดภัยในขณะเดียวกัน ไม่ต้องพักฟื้นหลังทำ อย่าลืมนะครับ อยากหายแวะมาปรึกษาเรา